ทำไมนักพยากรณ์ ถึงทำนายไม่ได้ว่าจะเกิดโรคระบาด ที่ล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปเป็นล้าน ทำไมถึงกำหนดไม่ได้ว่า เกิดเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่ความรุนแรงแค่ไหน และทำไม COVID-19 นี่จะ2 ปีแล้ว ยังเป็นภัยคุกคามมนุษยชาติอยู่ วันนี้ท่านจะได้พบ กับอีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะทำให้ท่านเห็นว่า เรื่องของโรคระบาดหรือ COVID-19 นั้น มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ กระทำให้เป็นกรรม เกิดขึ้นเอง สวัสดีครับผมเดช ญาณทิพย์กับรายการลิขิตฟ้าชะตาดินบนแพลตฟอร์มของ The Asian Pacific News วันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 สบายๆแน่นอนครับก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของ หัวข้อในวันนี้นะครับเรื่อง COVID-19 กับกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับท่านจะได้ทราบอีกมุมมองหนึ่ง เราคงจะต้องไปดูเรื่องของดวงรายสัปดาห์ก่อนนะครับสำหรับดวงรายสัปดาห์ของท่านที่เกิดระหว่างวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ไม่ว่าท่านจะเกิดวันที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คำทำนายนี้เนี่ย สมมุติว่าท่านเกิดตีสองสมมุติว่าเมื่อวันที่ผ่านมาเป็นวันอาทิตย์และพอข้ามเที่ยงคืนเป็นวันจันทร์ท่านเกิดตีสองในการทำนายของเดชญาณทิพย์คือตีสองนั้นไม่ใช่วันจันทร์นะครับยังเป็นวันอาทิตย์อยู่ดังนั้นถ้าหากว่าท่านเกิดในวันรุ่งซึ่งยังไม่เกิน6 โมงเช้า ยังถือว่าท่านเกิดในวันที่ผ่านมาอยู่ ก็คือถ้าท่านเกิดถ้าท่านคุณแม่เข้าโรงพยาบาลวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็เตรียมคลอดเข้าสักประมาณ 5 ทุ่มครึ่งแต่ท่านไปคลอดเอาตีสาม อาจจะตีห้ากันท่านไปคลอดเอาตีห้าของวันจันทร์ถือว่าท่านเป็นคนวันอาทิตย์อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เราจะถือว่ายังไม่เริ่มวันใหม่พอเข้าใจนะครับเอาละครับท่าน ก็อยากจะบอกบุญหน่อยนะครับในรายการนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีหลายท่านร่วมบริจาคก็คือว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วสิ้นชีพไป อย่างคุณณวัฒน์ ที่จาก การประกวด Miss Grand Thailand เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ติดเชื้อแต่ว่าคุณณวัฒน์เนี่ยไม่ยอมที่จะฉีดวัคซีนตั้งแต่แรกนะแม้แต่ซีโนแวคก็ตามถ้าเกิดคุณณวัฒน์ฉีดซีโนแวคไป ตอนนี้คุณณวัฒน์อาจจะไม่ วิกฤตขนาดนี้อาจจะเบากว่านี้นะครับไม่ใช่ว่าฉีดซีโนแวคหรือว่าฉีดวัคซีนแล้วจะ ไม่ติดได้นะครับ เอาเป็นว่า มีหลายคนในประเทศไทยเนี่ยเสียชีวิตมากและมีวัดที่ต้องรับภาระเกี่ยวกับศพไม่มีญาติหรือศพมีญาติแต่ไม่ยอมรับภาระค่าใช้จ่ายเพราะไม่อยากใกล้ชิดกับศพที่ตายด้วย COVID-19 ดังนั้นจึงเป็นโอกาสของพี่น้องทั้งที่อยู่เมืองไทยและที่อยู่ในต่างประเทศนะครับที่จะมีโอกาสได้ทำบุญสร้างบุญบารมีกันนะครับด้วยการบริจาคเงิน ทำศพให้กับวัดถ้าเกิดว่าท่านมีพระอาจารย์หรือมีพระที่ ท่านสนิทสนมอยู่นะฮะหรือว่าท่าน เป็นคริสเตียนและท่านมีคริสตจักรในเมืองไทย หรือว่าท่านสุเหร่าแล้วท่านรู้จักกับอิหม่ามรู้จักสุเหร่าเหล่านั้นก็สามารถส่งเงินไป สมทบทุนได้ก็ติดต่อไปที่อิหม่ามนะครับหรือว่าศิษยาภิบาลหรือ father ที่ท่านเชื่อศรัทธานะครับแล้วก็ถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมเพราะว่าอย่างเช่นทางมุสลิมเนี่ยเอาศพไปที่กูโบมันก็ยังไงก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ บ้างนะฮะแต่ของวัดเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณ 4,000 บาทมันมีปลีกย่อยเยอะบางคนก็ถามเฮ้ยทำไมแพงขนาดนั้น ค่าโลงค่าแก๊สค่าน้ำมันในการเผาค่าชุด PPE ของสัปเหร่ออะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็คนก็ทิ้งเลยอ่ะศพอ่ะไม่มาเก็บกระดูกด้วย มันเศร้ามากจริงๆนะครับแล้ววัดก็ต้องควักเงินบริจาคมาจ่ายเนี่ยนี่มันเป็นเรื่องที่ ผมว่า อนาถจริงๆอนาถจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องสนใจนะครับศพละ 4,000 บาทแต่ท่านอาจจะบริจาค 500 1,000 บาทอะไรก็ได้ก็สามารถจะ direct message เข้ามาใน Facebook ของ The Asian Pacific News หรือว่า Facebook ของเดชยานทิพย์ก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ของรายการคือ 818 399 5757 818 399 5757 แล้วทางทีมงานของรายการนะครับจะส่ง ชื่อของพระมหาสุรศักดิ์พร้อมเลขบัญชีพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ซึ่งท่านสามารถแอดเบอร์โทรศัพท์และก็ไลน์ คุยกับพระอาจารย์สุรศักดิ์ได้เลยรับรองว่า พระอาจารย์ท่านนี้ท่าน ไม่ยุ่งกับเรื่องเงินครับท่านผมเห็นท่านบริจาคแล้วท่านบริจาคจนไม่เหลือแต่อีกวันสองวันก็มีเงินบริจาคเข้ามาอีกท่านไม่เคยขาดเงินและท่านไม่ต้องการใช้เงินครับ แล้วท่านเป็นพระธุดงค์ที่ปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับอันนี้ผมการันตีได้เพราะฉะนั้นท่าน ต้องการทำบุญนี่คือโอกาสที่ดีในการทำบุญที่จะทำให้ศพไร้ญาตินั้นได้สงบให้วิญญาณของเขาได้สู่สุคติจริงๆอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับและก็อยากจะบอกว่า <coughs> ถ้าท่านเป็นคริสเตียนขออภัยครับ <coughs> ถ้าท่านเป็นคริสเตียนหรือมุสลิมหรือศาสนาอื่นก็ตามหรือท่านไม่มีศาสนาเลยก็ตามท่านอย่าไปเกี่ยงเรื่องของศาสนาเพราะว่าท่านทำบุญให้กับศพไม่ได้ทำบุญให้กับศาสนา นะครับให้ศพหรือวิญญาณนั้นเขาสงบ ท่านไม่ต้องคิดมากหรอกครับพระเจ้าท่านไม่พิโรธหรอกครับผมรู้เพราะผมคือคริสเตียนตั้งแต่กำเนิดและผมเชื่อมั่นศรัทธาในพระเจ้าอย่างสูงสุดเพราะฉะนั้น อย่าเถียงผมผมรู้ว่าทำบุญอะไรก็ตาม มันได้บุญบารมีทั้งนั้นแหละครับเอาละมาคุยกันเรื่องของ COVID-19 ซึ่งฟังแล้วอาจจะเป็นหัวข้อที่น่าเบื่อ เห็นในอินเทอร์เน็ตเห็นในโทรทัศน์เยอะแยะแต่ทีนี้เรามามองในมุมของโหราศาสตร์หรือระบบเทวภูมิเทวภูมิก็หมายถึงระบบของเทวดาในการจัดการบริหารมนุษย์ ผมเคยพูดไปในรายการก่อนๆนานแล้วนะครับเกี่ยวกับว่า เทวดาเขามีระบบการจัดการบริหาร ของเขานะครับในการดูแลมนุษย์เนี่ย <coughs> ขออภัยนะครับ ผมเอาคร่าวๆก่อนผมจะเล่าคร่าวๆนิดเดียวแล้วจะเข้ามาในเรื่องของการทำนายของนักพยากรณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ COVID-19 ก็คือว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างโลกอย่างเดียวพระเจ้าทรงสร้างจักรวาลเนี่ยมาใหญ่จนแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะเอาแค่ solar system ระบบสุริยะของเรานี่ก็ใหญ่มหาศาลจนไปไม่ถึงแล้ว และยังมี ระบบสุริยะอื่นๆอีกเป็นพันๆล้านยังมีกาแล็กซี่อีกเยอะมากๆที่เราไม่ไปไม่ถึง นะครับไม่มีทางที่จะไปถึงในชีวิตเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยพระเจ้าจะไม่มาดูแลโลกของเราท่านที่เชื่ออีกอย่างหนึ่งก็อย่าถือสานะฮะผมเชื่อของผมอย่างนี้พระเจ้าไม่มีเวลาแต่พระองค์ก็ไม่ได้ใส่นาฬิกาหรอกแต่ว่าท่านไม่มีเวลาที่จะมาดูโลกใบเล็กๆเล็กกว่ามดด้วยซ้ำไปถ้ามองจากอวกาศ ดังนั้นท่านสร้างการบริหารจัดการแล้วโลกของมนุษย์ไม่ใช่โลกเดียวที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับยังมีโลกในกาแล็กซี่อื่นมีโลกที่อื่น หรือในระบบสุริยะอาจจะมีบางโลกบางดวงที่ มีสิ่งมีชีวิตก็ได้พระองค์สร้างการบริหารจัดการนะครับคนที่จะมาคุมเรื่องของนโยบายหรือการบริหารจัดการก็คือเหล่าเทวดาต่างๆแต่ละโลกแต่ละที่ที่มีสิ่งที่มีชีวิตก็จะมีเทวดาที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นของเราก็จะมี เทวดากลุ่มหนึ่งนะครับท่านอาจจะเรียกว่าโพไซดอนอาจจะเรียกว่าซุสบางศาสนาก็เรียกว่าพระกเนชหรือว่าชีวะหรือพระศิวะหรือพระนารายณ์พระวิษณุอะไรก็ตามจะเรียกอะไรก็ตามนั่นเป็นสิ่งสมมุติแต่เทวดาเขาไม่อยู่จริงเอาละทีนี้เทวดามีหน้าที่กลุ่มของเขามีหน้าที่ในการดูแลมนุษย์ นะฮะเขาจะมีการประชุมกันอะไรเหมือนกับมนุษย์เหมือนกับ CEO มี CEO มี CFO มีอะไรลงมามีเลขามีผู้ช่วยเป็นแท่งๆของเขาเนี่ยฮะ <coughs> มนุษย์ก็เหมือนกันเอาละทีนี้ ถามว่าเมื่อการบริหารจัดการของมนุษย์ มันต้องพึ่งอยู่กับอะไรต้องพึ่งอยู่กับศักยภาพของทั้งเทวดาและมนุษย์ ไม่ใช่เทวดาสามารถจะเสกทุกอย่างให้มันเป็นไปตามที่ท่านนั้นได้ไม่งั้นท่านไม่ให้มันมีสงครามหรอกครับมนุษย์เป็นคนกำหนด ฉันไม่ชอบอีนี่ฉันจะยิงมันเลยเทวดาห้ามไม่ได้หรอกครับเทวดาพยายามทำให้มัน balance ที่สุดอย่างเช่นมีสึนามิเทวดาก็ไม่รู้มันจะมีมาก่อนอยู่ดีมันก็เกิดขึ้น เทวดาไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับท่านก็ต้อง educate ว่าเรียนรู้จากมนุษย์เช่นกันเทวดาเล่นมือถือไม่เป็นหรอกเล่นคอมพิวเตอร์ไม่เป็นก็ต้องดูจากมนุษย์แล้วก็เรียนรู้ นะครับเพราะฉะนั้นเทวดาไม่ใช่ อะไรที่เก่งกาจสามารถมนุษย์ต้องช่วยเทวดาด้วยเทวดาก็ต้องช่วยมนุษย์ด้วยเอาละ ผมขอ จบไอ้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ว่าระบบมันเป็นอย่างนี้ คำถามว่า ทำไมหมอดูเก่งๆนักโหราศาสตร์เก่งๆผู้ที่เป็นไซคิกเป็นทิพย์เป็นอะไรต่างๆถึงดูไม่ออกว่า COVID-19 มันจะมีอย่างน้องนิโน่ <laughs> น้องนูโน่บอกว่าหมอดูอีทีเคยดูนะครับแล้วก็มีพนักพยากรณ์คนอื่นดูใช่แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นเป๊ะๆเมื่อไหร่และยุติเมื่อไหร่บางคนก็ทำนายว่ามันเกิดขึ้นในช่วงปีนี้ถูก แต่ยุติเขาบอกว่าภายในปีเดียวก็จบแต่นี่มันจะ2 ปีแล้วและมันก็ หนักขึ้นอีกอ่ะ กำลังจะหนักขึ้นกำลังจะจบลงแต่ปรากฏมีสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์เดลต้าเดลต้าพลัสอะไรก็ตามเข้ามาอีกแล้วก็บอกว่ามีสายพันธุ์เปรูด้วยน้องโน่ได้ยินไหม กำลังเข้ามาอีกสายพันธุ์เปรูเคยได้ยินไหม เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยเพิ่งได้ยินเมื่อเช้า ชื่ออะไรนะ แลมด้า แลมบ้า เฮ้ยเหมือนระบำบ้าเลย จากเปรูอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแล้วมันจะจบเมื่อไหร่ครับ เอาละ <laughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่าหมอดูนักพยากรณ์ไม่สามารถทำนายว่า COVID-19 มันจะมาล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ส่วนหนึ่งไปเนี่ยนั่นแสดงว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้กำหนดเอาไว้แล้ว การที่หมอดูหรือนักพยากรณ์จะทำนายอะไรข้างหน้าได้เป๊ะๆคือมันเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้วนะครับแต่ COVID-19 ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดไว้ ฟังให้ดีนะครับไม่ใช่สิ่งที่กำหนดไว้ดังนั้นพระร่างทรงหรือหมอดูบอกว่าอ๋อมันเป็นกรรมของโลกที่พระเจ้าสร้างมาหรือเทวดาสร้างมาเพื่อจะมาทำลายล้างมนุษย์ เฮ้ยเทวดาเขาไม่สร้างกรรมเขาไม่ฆ่ามนุษย์เขาก็อยากไปเกิดในอนาคตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่นะครับนั่นเป็นสมมุติฐานที่ไร้ตรรกะสิ้นดีเอาละครับ ในเมื่อ COVID-19 ไม่ใช่กรรมที่มาล้างโลก หรือว่า ลดประชากรลดจำนวนประชากรของมนุษย์ในโลกนี้ลงเพื่อจะไม่ทำลายทรัพยากรของโลกไม่ใช่นะ แล้วเมื่อโควิดนี้เกิดขึ้นเทวดาก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้เทวดาก็ไม่ทราบมาก่อนว่ามนุษย์มันจะตายกันเป็นล้านๆขนาดนี้ ดังนั้นเนี่ย COVID-19 มันเกิดขึ้นได้ยังไง COVID-19 ไม่ได้เกิดจากกรรม กรรมที่เป็นกรรมอดีตชาติกรรมอะไรก็ตามนะครับไม่ได้เกิดจากกรรม มันเกิดจาก ผมจะพูดว่ายังไงล่ะมันเกิดจากมนุษย์ ซึ่งมันเกิดจากอุบัติเหตุผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นถ้าผมขับรถไปวันนี้ผมขับรถไปหลังจากรายการเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะว่าผมจะไปขับรถ ชนแล้วผมตายหรือเปล่าเทวดาเขาก็ไม่ทราบ มันเป็นความประมาทถ้าผมแบบไปเล่นโทรศัพท์นิดนึงพอเงยขึ้นมาอีกทีปรากฏว่า ผมเข้าไปในเลนคนอื่นแล้วปั้งจบนั่นเป็นความประมาทส่วนตัวไม่ใช่กรรม เช่นเดียวกันครับที่วูฮั่นแลบที่เมืองจีนก็เป็นความประมาทเลินเล่อของนักวิทยาศาสตร์ในแลบนั้นไม่ว่าเขาจะผลิต สายพันธุ์โควิดขึ้นมาหรืออะไรก็ตามนะฮะแต่มันก็รั่วออกมาด้วยความประมาทเลินเล่อไม่ใช่เรื่องของกรรม โอเค อีกอันหนึ่งก็คือ มนุษย์ บางกลุ่ม บางประเทศ ไม่เชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อว่า COVID-19 รุนแรงมันเหมือนจะเป็นไข้หวัดก็เลยไม่ระวังตัวไม่ใส่แมสไม่ป้องกันตัวไม่พยายาม ปลีกวิเวกตนเองจากชุมชนก็มารวมกันท่านคงทราบนะแรกๆประเทศไหนฮะ ผมยกตัวอย่างเมืองไทยก็ตาม อย่างเช่น คนต้องไปทำงานคนที่โรงงานต้องไปทำงานโรงงานเขาต้องนั่ง BTS หรือรถไฟใต้ดินจากบ้านเขาอะไปที่ทำงานเขาแล้วรถไฟตอนเช้ามันก็แออัดมาก ถามว่ามันจะรอดเหรอครับไม่รอด แล้วถ้าเกิดรัฐบาลของประเทศไทยนี่ไม่ได้ไปเข้าข้างใครรัฐบาลประเทศไทยบอกว่าสั่งหยุด รถไฟสั่งหยุดรถเมล์สั่งหยุดหมดคนก็ทำงานไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น แค่คนคนเดียว ขึ้นรถไฟ BTS ขบวนหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีคนประมาณ 200-300 คน แค่คนคนเดียว ขึ้นรถไฟขบวนมันก็ติดไป 200-300 คนและ 200-300 คนท่านคิดดูสิครับมันแพร่กระจายไปแค่ไหนเพราะฉะนั้นการที่จะไป ยับยั้งสิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ ดังนั้นถ้าจะบอกว่ามันเป็นกรรมมันเป็นกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองผมก็พยายามอธิบายให้มันง่ายขึ้นนะครับมันเป็นกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองแต่มนุษย์ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกรรมนี้ถ้าเราว่ามันเป็นกรรมนะเพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วย มากหน้าหลายตาแล้วก็มีชุมชนมีการทำงานมีอะไรที่เราจะต้องสังสรรค์ต้องปฏิสันฐานนี่มันก็เรียกปฏิอะไร ปฏิสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ด้วย <laughs> ปฏิสัมพันธ์ด้วยอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น มันเลี่ยงไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามนุษย์ไม่มีวินัย ในบางประเทศที่สามารถเลี่ยงได้ work from home ได้แต่ก็ไม่มีวินัยก็ยังไป เที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น อย่างผมเดี๋ยวผมก็จะต้องผมไปลาสเวกัสวันศุกร์หน้า อันที่ถือว่าผมก็ประมาทเลินเล่อไม่มีวินัยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าในช่วง สัปดาห์นี้ถ้ามันมีข่าวที่ว่า รุนแรงขึ้นอะไรกันผมก็คงไม่เสี่ยงเอาไปไม่เอาลูกไปนะครับผมจะไปคนเดียวไปเล่นไม่เล่นก็คงไม่ไปก็คง cancel ไม่ไปนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้ามนุษย์เนี่ยมีวินัย ก็จะทำให้ สายพันธุ์ของไวรัสต่างๆเนี่ยมันลดลงได้พี่น้องที่รักครับรายการนี้พอฟังแล้วมันอาจจะน่าเบื่อเหมือนกัน แต่ผมอยากให้ท่าน แค่คิดตามเท่านั้นเองว่า มนุษย์ เป็นคนสร้างกรรมนี้ขึ้นมามันไม่ใช่เป็นกรรมเหมือนกับอดีตชาติหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรไม่ใช่เราสร้างกรรมนี้ขึ้นมาเองจาก1ไป2จาก2เป็นล้านนะครับ กลับไปที่ประเทศไทยใหม่ ถ้าณเมื่อ ปลายปีหรือต้นปีที่ผ่านมานะครับรัฐบาลไทยอันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องการเมืองรัฐบาลไทยอันนี้พูดเรื่องของความเป็นไปได้ของเชิงโหราศาสตร์นะ ถ้ารัฐบาลไทย ไม่ประมาท แล้วสั่งวัคซีนสำรองเข้ามาไม่ว่าจะยี่ห้ออะไร อัดให้เต็มที่เลย70กว่าล้าน75ล้านคนสั่งเข้ามา150ล้านโดสป่านนี้ภาพของเมืองไทยจะเป็นยังไง ก็คือว่าคนจะไม่ตายขนาดนี้คนจะไม่ติดโควิดเพราะว่าฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว ก็เป็นความประมาท ของ การบริหารนะอันนี้ไม่ได้ว่านะฮะซึ่ง มันเป็นการสร้างกรรมของมนุษย์ด้วยกันเองแล้วมันทำให้เป็นเกิดกรรมต่อเนื่องเหมือนกับเป็นคลื่นทะเลคือจากการที่ประมาทไม่สั่งวัคซีนเข้ามาก็กลายเป็นคนติดโควิดคนตกงานคนต้องเสียผู้นำในครอบครัวไปต้องเสียคนรักไปต้องอะไรไปซึ่งสวรรค์ไม่ได้กำหนดสิ่งเหล่านี้มา คำถามว่า แล้ว COVID-19 นี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ รบกวนกดไลค์กดแชร์ไปให้ คนที่ท่านรักหรือคนที่ท่านรู้จักได้มีโอกาสได้ชมนะครับผมเชื่อว่ายังมีสาระในรายการไม่ว่าจะเป็นลิขิตฟ้าชะตาดินหรือรายการต่างๆของ The Asian Pacific News ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาวมากมายนะครับเมื่อสักครู่นี้เราทิ้งกันไว้เรื่องของว่าแล้ว COVID-19 เนี่ยมันจะจบเมื่อไหร่ ถามตรงๆพูดตรงๆก็คือว่าไม่ทราบโว้ย <laughs> ไม่รู้ไม่ทราบว่าจะจบเมื่อไหร่แต่เชื่อไหมครับว่าในอดีตชาติไม่ใช่ในอดีตชาติผมพูดผิดในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเริ่มขึ้นมาจากอะไรกาฬโรคอหิวาตกโรค อะไรอีกอะน้องโน่ กาฬโรคอหิวาตกโรค บัตรทยักษ์อะไรพวกเนี้ยหรือว่าโรคระบาดต่างๆหรือไข้หวัดก็ตามนะครับไข้หวัดเล็กไข้หวัดใหญ่ต่างๆเคยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากในอดีต เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยเจอและ พรากชีวิตของมนุษย์ไปมากมายแต่ที่สุดแล้วธรรมชาติของมนุษย์คือการขวนขวาย ที่จะหาสิ่งที่ต่อสู้กับไวรัสได้ ผมไม่สามารถบอกพี่น้อง ได้ว่า COVID-19 จะจบเมื่อไหร่ แต่อันนี้ผมไม่ได้อวดอ้างผมนั่งสมาธิทุกวันทุกเช้านะครับถ้าเช้าไม่ว่างก็จะต้องนั่งอ่ะมันเหมือนยาเสพติดนะครับอยากทราบว่านั่งยังไงอะไรไงเคยบอกไปแล้วแต่ยังไม่มีใครสนใจที่จะมาเรียนเพราะเนื่องจากว่าเรามีโควิดเอาไว้โควิดหายก่อนนะครับ จากการที่ผมนั่งสมาธิแล้วท่านเบื้องบนหรือผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะอาจจะเพ้อเจ้อของผมไปได้หรือว่าอาจจะเป็นเทวดาจริงท่านบอกว่าประมาณมกราถึงกุมภาพันธ์ ปี 2022 โควิดจะหายราบเลยไม่ใช่หายจากวัคซีนนะครับอยู่ดีๆก็หายไปอย่างนั้น หายไปเองมันเบื่อเราอะฮะหรือเราก็เบื่อมันหรือว่าเราไม่กลัวแล้วหรืออะไรก็ตาม แต่เขาจบไปของเขาเองเหมือนกับไข้หวัดใหญ่อหิวาตกโรคกาฬโรคอยู่ดีๆมันก็หายไปเหมือนเป็นซีซั่นของมันเป็นฤดูกาลของมันเพราะฉะนั้น อันนี้คือแค่สมมุติฐานนะฮะประมาณช่วงรอยต่อของก็คือสิ้นเดือน มกราถึงกุมภา2เดือนนี้จะค่อยๆหายไปไม่ใช่หายทีเดียวพรึบแต่ว่ามันจะค่อยๆลดลงอาจจะเป็นที่ลิมโฟไซต์ก็คือภูมิต้านทานของมนุษย์สามารถจะสร้าง การ ต้าน ไวรัสโควิดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น strain ไหนสายพันธุ์ไหน variant ไหนก็ตามและทำให้ COVID-19 นั้น มันเฉาไปเองไม่สามารถจะพัฒนาการที่ COVID-19 หรือว่าไวรัสต่างๆพัฒนาได้ก็เพราะตัวโปรตีนที่เป็นหนามหรือเรียกว่า spikes บนตัวของมันเนี่ยนะครับ มันสามารถจะใช้โปรตีนของมันพัฒนา เซลล์ก็คือพัฒนานิวเคลียสแล้วก็แตกตัวออกไปได้ถ้าโปรตีนเนี่ยไม่สามารถจะสร้างอาหารเพื่อจะแยกตัวออกไปได้ โควิดก็ตายนั่นหมายถึงว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างในร่างกายมนุษย์ที่สามารถสร้างขึ้นมาได้ผมเชื่อว่าเบื้องบนหรือว่าระบบเทวดาเขาก็คงต้องประชุมหาวิธีที่จะทำอย่างไรก็ตามที่จะทำให้มนุษย์สามารถต้านทานไวรัสนี้ได้อันนี้เป็นสมมติฐานจาก สมาธิที่นั่งนะครับจะจริงเท็จประการใดไม่ทราบแต่จดไว้ในใจหรือจดไว้ในกระดาษว่ามกราคมกุมภามนุษยชาติจะมีความหวังขึ้น พี่น้องที่รักครับผมไม่ทราบจะพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ COVID-19 แต่อยากจะฝากไว้ก่อนที่เราจะจบรายการนะครับก็คือว่า อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ตัวก็คือว่าถ้าท่านไม่แน่ใจว่าท่านติดโควิดหรือว่าถ้าท่านเดินทางมาจากเมืองไทย แล้วมาอยู่ที่อเมริกาเขาให้ท่านกักตัว7วันเหมือนลูกสาวผมก็กักตัว7วัน นะครับไม่ออกไปไหน ก็คือไม่เห็นแก่ตัวแม้จะคิดว่าโอ้เราคงไม่ติดล็อกเราต้องออกไปไม่ว่าจะคิดว่าติดหรือไม่ติดไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าโควิดมันไม่มากดกริ่งบอกว่าเอ้ยระวังนะเว้ยฉันจะมากัดแกแล้วไม่ใช่เพราะฉะนั้นอย่าเห็นแก่ตัวก็คือว่าถ้าท่านคิดว่าท่านจะเป็นโควิดหรือว่าท่านอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงหรือไปเดินทางไปที่สุ่มเสี่ยงนะครับหรือว่ามาจากประเทศไทยหรือจาก ประเทศไทยก็กักตัว14วันอยู่แล้วแต่พอมาอเมริกาเนี่ยไม่กักตัวแต่ว่าต้อง self quarantine ก็คือว่ากักตัว7วันก็ทำตามนั้นอย่าไปที่ชุมชนนะครับก็คือ อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงกับคนหมู่มากก็จะทำให้นี่คือวินัยที่เราสามารถสร้างได้และทำให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเอาละครับในเรื่องของโควิดก็ ประเด็นคือต้องพูดถึงเรื่องของว่ามันเป็นกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นเองจากความประมาทจากความไม่มีวินัยอะไรก็ตามหรือความสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้สถานการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องไปอยู่ที่ชุมชนเพราะเราต้องเดินทางไปทำงานนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะจบแค่นี้แล้ว แต่มีลูกศิษย์ผมแล้วก็ผู้ฟังรายการก็ถามเข้ามาบอกอาจารย์ แล้วในเทปหรือว่ารายการที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องกุมารทองนั้นน่ะ ไม่เห็นอาจารย์บอกเลยว่าแล้วเราจะแก้เรื่องกุมารทองอย่างไรแม้ว่าเราเอาตัวตุ๊กตาของกุมารไปถวายวัดแล้วแต่ตัววิญญาณเขายังตามเราอยู่เนี่ยแล้วทำยังไง วิธีแก้ก็คือต้องกลับไปดูตอนที่ เรียกว่ากรรมทำแท้งครับตอนที่2นะกรรมทำแท้งตอนที่2จะมีเรื่องของการปลดปล่อยวิญญาณว่าจะเป็นวิญญาณเด็กหรือวิญญาณกุมารก็เหมือนกันนะครับ กุมารทองเราไม่สามารถจะ เอาตุ๊กตาเนี่ยไปส่งที่วัดแล้ว เด็กเขาจะตามไปไม่ได้หรือจะสวดเสริฐอะไรก็ไม่ได้จะต้องให้เขาเห็นอภัยทานและปลดเขาออกจากกรรมที่เขาได้สร้างไว้กับเราปลดเขาจากพันธนาการและอาคมต่างๆที่เขาถูกโซ่ตรวนยึดเอาไว้เขาถึงจะได้เป็นอิสระอยากทราบข้อมูลมากกว่านี้อยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ ติดต่อเข้ามาทางรายการได้ที่ Facebook ของ The Asian Pacific News นะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะส่งข้อความให้ผมเองหรือท่านจะส่งข้อความถามมาได้ที่หมายเลข 818-399-5757 818-399-5757 และเป็นหมายเลข เดียวกันเนี่ยนะครับที่ท่านสามารถจะถามเรื่องของดวงสดๆผ่านรายการลิขิตฟ้าชะตาดินได้แต่น่าเสียดายที่เวลาในวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราจะพบกันในรายการหน้ายังไม่ทราบว่าวันไหนเพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่อยู่ต้องไปธุระนะครับดังนั้นจะมีวันไหนเดี๋ยวผมจะส่ง teaser หรือว่าข้อความให้ท่านทราบทั้งใน The Asian Pacific News และก็ใน Facebook ของเด่นยานทิพย์ สำหรับวันนี้นะครับขอให้ท่านโชคดีแล้วก็ฝากไว้ด้วยในเรื่องของการบริจาค เงินทำบุญในเรื่องของ ศพไร้ญาติศพที่เป็นภาระของวัดหรือศาสนสถานทั้งทุกแห่งนะครับ ขอให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆพบแต่คนดีๆพบแต่คนที่อุปถัมภ์นะครับแล้วให้จิตใจของท่านร่มเย็นอย่าใจร้อนอย่าวิตกกังวลมากเกินไปจะทำให้ระบบร่างกายของท่านเสียสมดุล ผมเดชยานทิพย์กับรายการลิขิตฟ้าชะตาดินบนแพลตฟอร์มของ The Asian Pacific News กราบลาไปก่อนจนกว่าเราจะพบกันใหม่ Be safe รักษาตนให้ปลอดภัย สวัสดีครับ